สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนกินอาหารรอบดึกพี่น้องจ๋าหิวแฮง สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ อาหารรอบดึก ลืมใส่หน้ากากพี่น้องจ๋าลืมใส่หน้ากาก TikTok แซ่บบ่ อาหารรอบดึก3 ทุ่มพี่น้องจ๋าซีม่อนหิวแฮง พ่อกับพี่กับเบิ่งหนังการ์ตูน เบิ่งข่าว ซีม่อนกินครับ กินอย่างเดียวครับ แซ่บไหม
Netjes gemaakt.
ปากเปื่อยพี่น้องจ๋าซีม่อนปากเปื่อยเป็นแผล ใส่เบิ่งดูปากกันพี่น้อง
Mama.
<laughs> ปากเป็นแผล
Mama, wat dat?
ใส่ดอกไม้ ดอกไม้พูนพี่น้อง ถามไว้ยังเหมือนดอกไม้ครับ
Mama, ik ga toch niet zo kijken.
ครับ อยากเบิ่งการ์ตูนบอกแม่ เปิดการ์ตูนให้นำแน่
Oh, jongen, doe maar, kan niet.
สปาเกตตี้คำใหญ่ๆยั่วๆจ้า พ่อกับพี่ก็เล่นหยอกกันอยู่ฝั่งทางผุ่นพี่น้องจ้าพูนฝั่งทางผุ่นหยอกกันทางผุ่นพี่น้องซีม่อนกับตาแนมโทรทัศน์
Kijk. Oh, nee, sorry. Niet zeggen.
สดพี่น้องจ้าซีม่อนหน้าสดพู้นน่ะกินคำใหญ่ๆแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บบ่คือกินคำใหญ่แท้เป็นตาอันคาคอดีแท้พู้นน่ะ ความแซ่บความหิวพี่น้อง
Kop en schouders.
กินไปแล้วรอบหนึ่งตอน6 โมงแลงสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ3 ทุ่มกินต่ออีกพี่น้องจ้าหิวคัก มักกินคัก มักกินแน่พี่น้อง กินหลายๆจนว่าปากเปื่อยหมดเลยพี่น้อง
Wat is
Nee, was een klein beetje. Nee.
Simon ook lekker eten?
Wat dat van papa?
Nee, Fenna, Fenna.
พี่ขอซิมน้ำพี่น้องหน่อยหนึ่ง
Nee.
Fenna, Fenna. Zie je?
ลักซิ ม
Fenna, afblijven, Simon eten.
Oh.
พ่อบอกว่าไปเอาขนมมากินพุ่นให้น้องกินสปาเกตตี้
Spicy.
พุ่นนะว่าเผ็ดพันนะใส่ซอสมะเขือเทศนี่พี่น้อง สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศพุ่นนะความแซ่บซูมไกลๆพี่น้องพุ่นนะว้ายดูดทีเดียวบ่ต้องยำเลยพี่น้องกลืนไหลคอกพุ่นนะเออความหิว แล้วเบิ่งแล้วพ่อกับพี่ไปกินขนมหน้าโทรทัศน์แล้ว ซีม่อนทั้งเหลียวเบิ่งทั้งกินพี่น้องจ้า
Heel lekker.
พูนว่าแซ่บคักพี่น้อง Heel lekker คือว่าแซ่บภาษาดัตช์พี่น้องจ้าซีม่อนว่าเฮ้ยแซ่บคักพุ่นนะ
Ja, pakketjes.
แซ่บจนหยุดยากเป็นพี่น้องซีม่อนข่อยก็บอกผิดบอกถือพี่น้องจ้า
Ja.
อาหารรอบดึก3 ทุ่มพี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์หวานคำบอกยังไง เป็นตาไปกินโชว์ว่าพี่น้องจ้า ตากับเบิงโทรทัศน์ฟังทั้งผลพี่น้อง พ่อกับพี่สาวกินขนม เอายำแน่ก็ได้ดอกกลืนเอาเลยพี่น้องจ้ายำบ่ทันโอ้ยตากับเบิงโทรทัศน์ทั้งพุ่น แม่กับพากไปตามภาษาขำขันคลายเครียดพี่น้องเฮือนดูดไหลเขาคอเลยพี่น้องจ้าว่าเรื่องเส้นซีม่อน มักคักมักแน่ว่านบ่ว่าจะเป็นเส้นมาม่าเส้นวุ้นเส้น เส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นใหญ่จะใหญ่ส่ำใดหรือสิเส้นน้อยขอว่าเป็นเส้นกินได้หมดพี่น้องจ้าขึ้นว่าเป็นเส้นกินได้หมดมักเส้นเป็นพิเศษพี่น้องควานดูดตอดตอดจะเส้นสั้นเส้นยาวมักหมดพี่น้องขอว่าเป็นเส้นเลี่ยงง่ายครับพี่น้อง ต้มเส้นใส่กับน้ำปลาก็กินพี่น้องจ้าขนมจีนต้มเส้นใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำกินแซ่บกินนัวคือเก่าหมดแล้วเบิ่งแม่จักกะพากอิหยังดอก <laughs> อิ่มไปทรงแขนปาดให้จานว่าไงพี่น้องพุ่นน่ะเฮ้ยพุ่นซูมใกล้ๆพี่น้องว่าน่ะแซ่บคักแซ่บแน่ติที่ว่าปากเปื่อยเป็นห้อยแผลนั่นพี่น้อง กินอันนั้นกินนั่นสับปะรดคือบักนัดแต่ละพี่น้องจ้ากัดปากซิมอนแพ้กินนั่นสับปะรดอันไหนกินนั่นหลายโพด กินพร้อมดูดพร้อมบัดที่นี่กัดปากพี่น้องจ้าจนเป็นแผลปวดแสบคักเออยังเฮ็ดเสียเส้นเสียเอ็นแล้วพี่น้องจ้า <laughs> ขี้เล่น ผลเสียงเพลงหนังการ์ตูน เพลงอันโฆษณากับโทรทัศน์พี่น้อง ภาษาดัตช์ ทรงผมนี่ก็เซิงกระเซิงอันในทรงผมอันในเพิ่งได้ตื่นนอนพี่น้องจ๋ากินข้าวตั้งแต่6 โมงแลงสปาเกตตีนี่ บัดที่นี่ก็ไปนอนตื่นขึ้นมาอั่น กลาง อากาศ <laughs> พี่น้อง3 ทุ่ม ฮ้องหิวข้าวพี่น้องจ๋าคอยเลยต้องมาหาให้กินอีก กินบ่หยุดบ่เซาเลียพี่น้อง มักคัก มื้อใดมีสปาเกตตีหรือว่ามีเส้นหรือเป็นก๋วยเตี๋ยว พี่น้องเอ้ยหมดมื้อหมดวันแล่นหากินอย่างเดียวพี่น้อง ไว้กำลังจะกิน กำลังจะโต โอ้ย จานใหญ่ๆตักมาหลายๆคือยังคนใหญ่พี่น้องคือนะ ใส่มือพร้อมใส่ซ้อนส้อมพร้อม จังไดมันจะสะใจพี่น้อง <laughs> กินคักกินเนี่ยภาษาศัพท์บ้านๆให้เก้าตามสไตล์ Simon NL channel กินสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศยั่วๆครับ ผลฮับ เอาใส่ พี่สาวเอาขนมมารอน้อง
Nee, dat is Chippy.
ชิปปีโอ้ชิปปี เพื่อนกินอ่างพร้อม อันนั้นก็กินอ่างเพื่อน
Nou, wat doe je?
มารอน้องอยากให้น้องหยุดกิน รอให้น้องไปกินขนม น้องบ่สนใจครับ สปาเกตตี้แซ่บกว่าขนมอีก พอน้ำ เสียงอันเอา ดูดเอาดูดเอาหลายสำลักแล้ววะที่นี่ กินคำใหญ่หลายจนสำลัก ตากับเบิ่งโทรทัศน์
Klein.
ว้ายพี่น้องคุณน่ะ คำใหญ่ๆโตๆ ใส่มือพร้อมพี่น้องจ้ามันจะได้ทันใจ ปากกับมือต้องประสานกันพี่น้องจังสั่นบ่ไหลเข้าคอพี่น้องจ้า <laughs> เพื่อพี่น้องซ่อนสมยุดแล้วพี่น้องต้องใส่มือ หันเบิ่งโทรทัศน์พร้อม มือยังคอยทันใจพี่น้องเพราะว่าปากกันทำงานนั่นไว้นะ ว่านะโอ้เฮ้ยแสบคัก เอาคืออิ่มไว้เถอะคือทุจ้าไว้เถอะเนาะสงสัยสีลาจากดอกพี่น้องใส่อิ่มแล้ว ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้า อิ่มแล้วพี่น้องสะกดจิตแล้วพี่สาวคนน้องมาหล่อหยุดทันทีเลยพี่น้องจ้า
Nee, dat is ook Chippy.
เถียงแม่อีกแล้วว่าลูกก้อย <laughs> น้องงงแล้วหยุดกินทันที เอาบ่ หยุด
Ik ga eten.
น้องบอกว่ากินต่อ คุณ
Ik ga ook kijken.
คุณน้องบอกว่าพี่แนวแสบ เอาให้พี่กินน้ำแน่ เอ้ยเอาขนมมาล่ออันนี้เอาไหนสปาเกตตีซอสมะเขือเทศล่อพี่ พี่ติดใจหัวเราะกึกกึก คลิปนี้ก็เลยบ่ได้จบซ้ำพี่น้องจ้าว่าสิจบคลิปก็เลยบ่ได้จบซ้ำ
Lekker, hè?
แล้วได้ต่อซ้ำพี่น้อง จ้า
Wil je nog een beetje meer pasta?
เอาพี่สิมากินนำแล้วพี่น้อง
Wil je nou nog meer pasta?
พ่อบอกว่าเอาเส้นป้อนน้อง ป้อนพี่ ข้อยเว้าผิดพี่น้อง
Niet met handen.
เอา
Alleen met
พี่กับน้องสิป้อนกันแล้ว น้องสิป้อนพี่ เอาเฮ็ดวิธีใดน้อ
Geef mij.
เอาพี่บอกว่าเฮ็ดวิธีใด เอา
Oh, nog een keer.
เอาน้องสิป้อนพี่ ลิ้นยาวออกมาแล้ว ไปแล้ว ได้คำหนึ่งแล้ว พอใจคัก
Lekker. Pakken.
หัวเราะพอใจคัก
Eten.
Gek.
เอาว่าเขาบ้าแล้วพี่น้อง แคกคือว่าบ้าเลย เพื่อนป้อนเขาแล้วก็ว่าเขาบ้า <laughs> โอ้ยละงึด คลิปวิดีโอนี่สิจบก็บ่ได้จบพี่น้องจ้า ก็สิเป็นคลิปวิดีโอยาวคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ขำขันคลายเครียด
Bye bye.
ลาจากแล้วพี่น้องจ้า เข้าหลับเข้านอนแล้ว ฝันดีทุกคนจ้า
Boda. Bye bye.